ป๊าดพี่น้อง มันแสงอีหยังเนาะอันน่ะ โพดโพแท้มื้อนี้ เขาเจ้าลงเยือง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไฟพี่น้อง แม่นเขาออกมาแต่บ้านใหญ่พุ้นติยาย ป้องใด ลงมาฮอดลุ่มแล้วได้พี่น้อง ยายทำไร กินได้หน่อย เป็นหยัง เป็นหยังอย่าบ่อยากไป มันอยากเยื้องถ่าเฮา ปูนา ยังทางหลังมึงนั่นก็เรื่องกบ อยู่ผู้เดียวระวังเด้อ เออ มันสิยิงแข้วใส่มึงอีดอก อยู่ผู้เดียวซ้ำ ได้ไหมจ๊ะยาย
ได้แต่บ่หลาย
เจอไหมจ๊ะยาย เลี้ยงหนูอิ่มไหมจ๊ะยายพรุ่งนี้ ลมโคตรแฮงเลยพี่น้อง ของเฮาก็ได้หน่อยหนึ่ง ไม่ใช่บ่าว ให้อันพี่น้องเบิ่งดูลูกของเจ้าน่ะ ให้ป้าลุงเบิ่งดู ฮะ เบิ่งหา บ่เห็น จับก้นมันขึ้นมา โอ้ มันเลี้ยงตัวเองกุ้มเลยได้นี่เนาะ
เยื่องมาที่คอแม่ซุยนั่น มันบ่เห็น คอแม่ซุยในเรื่องให้คนยัง รอดบักอีนาย มีเสียมกูสิขุดเอามึง
โอ้ย ของเฮาก็เต็มปุกแล้ว โอ้ย บาดนี่ หายแล้วพี่น้อง <laughs> อะแล้ว ของหมู่สิเต็มกระปุกแล้ว ของโตมันยังน้อยเดียวอยู่ โอ้ย แพ้แล้วโต หายแล้วบาดนี่ <laughs> ว้าย คนขี้แพ้ โอ้ย เต็มปุก เต็มปุกแล้วทางนี้ เมือก่อน เพิ่นไปซิมแม่เพิ่น เพิ่นอยากขี้โกงเนาะ เพิ่นอยากไปขอของแม่เพิ่นใส่กระปุกได้เนาะ แฮงกะแพ้ใหญ่เลย ไปขอใส่กระปุก
เอาแล้ว มันดึกแหละ
บ่แล้วแม่นุ้ย
อู้เฮานี่เต็มกระปุกแล้วเฮานี่ อ้ายเพิ่นพอได้เพิ่นกับเนาะเพิ่นกับบ่เต็มที่เพิ่นหมู่แล้วเต็มกระปุก
ไม่ใช่ห้องมึง
บ่เสื่องแล้วบ่ใช่เห็นเนาะคู่แข่งอยู่ได้นี่ โอ้ย
มึงอย่าออกแม่มันนะ
ไปเดี๋ยวแอ้ให้แม่มันเดี๋ยวนี้ โอ้ย ปักอะไรมา ไปหาโกนให้เต็งเบิ่งดู โอ้ยบ่ โอ้ย
โอ้ยบักอีปัจจมากะขับกะขี้ มาไล่ละแม่นี่
มาว่าสิไล่เอาเพิ่มเงาผู้ที่เต็มกระถวนแล้วนี่ได้ที่ผู้ที่เต็มปุกแล้วนี่
โอ้ยกะไรจำนั่นแล้ว
มึงบอกกับกูได้10 โตนี่หลายที่แม่
นั่นน่ะบักอีปัจจุบัน อาบน้ำมาแล้ว
ห้องมึงห้ามหลายๆบอกด้วยเอาห้ามที่สิเคิงกระปุก โอ้ย
นี่มาคุมาเต้นี่
ว่าแม่จะเอาหุ้ยตัวนี้เพิ่มกันผู้ที่เต็มปุก
มาไว้
ขนาดมึงตายแล้วจะได้กูประมาณ20 โตเลยไปมึงละบ่หลายๆกูนี่จะเป็นคนหายนั่น เอาตัวนี้กูเห็นแล้วกูต้องเอาตัวนี้สองโตเลยนี่เอามาอีกสองโตอีก
ไม่ได้ปักนี่ตายเลยเข้าแล้ว
แม่กินอะไรแม่
โอ้ย
ด่าลูก
พอใจแล้วบ่บัดนี้ ตัวเองได้หลายเด้บ่ได้หมู่นี่น้อยเดียวไอ้แง่อยู่นี่
น้อง
ไอ้แค่คำคำนะ
หลายหนึ่งบ้องก็จะมาเบิ่ง
หลายที่ไหนใช่ หาอีหยังเดี๋ยวนี้มันสิมีไปซังมีแต่สิโต๊ดใส่แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไม่ใช่บางหาคำคำนะ
แมงมุม เหยียบที่แม่มันเลย
อู้แม่อีแม่อีแม่เขาสิเยื่องนะสิขูบอีแม่เอาอย่าขูบ
แม่
โอ้โหหัวยำยำอยากเตะมันเนี่ย
เห็นนี่เดียวตัวหนึ่งนี่
อันนี้ไม่รู้มันจะเขาหู้นะ
เขาเงี้ยงไว้มันหลายคนจะ ตรวจ
ปรากฏการณ์ว่าเด็กน้อยเยื่องก่อนนะแซงขับทีบนะ กำลังสิพากันขึ้นเมื่อพี่น้องจ้า ได้สำเห็นหั่นล่ะพี่น้อง เมื่อหลามาเยี่ยงกันดูมา เออ หันภายนี้อย่าหันโคมใส่ เออถ้าหันโคมใส่แล้วมันจะบ่เห็น เด้พี่น้อง มันคือจีนายพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่ง ไปเบิ่งเขามีอย่างเงี้ยปะ
อายุปั่นเบิ่งน้ำ
ขึ้นมาสิฮอดเฮือนแหละพี่น้อง โอ้เขาขายโลเป็นพันจ้ามาขาถิ่มอยู่
โอ้ย
เวลาอยู่ใหญ่ของเจ้า
ไหนเบิ่ง ไหนเบิ่ง
สั่นดูฮัม โอ้ยมันสิไปของเราแล้วกูบอกว่าสั่น ป้าอีหยังบ่คือจับอยู่หลังพี่อีอยู่หลังอีแม่ก็มีนี่
เอาเนี่ย
พี่ได้ขาบหลังแล้ว เอาโคมจะออกนะ
เนี่ยตกลงน้ำเลย
เขาก็เก็บเอาไปเลย
ไปเลย
โอ้ได้หลายเติบพี่น้อง
เก็บเอาเด้อเนี่ยอีเอามาเลย
เขาก็เก็บเอาไปเลย
นี่นั่นน่ะเห็นแล้วบอกกูขอเอา
อืมยาย เออ
นั่นนั่นนั่นมันคือเหลือ
โอ้ได้หลายเติบบ่ห้ามก็ได้บักหลายหนึ่งเนาะ
อืม
เก่งเก่งบ่ห้ามกะ
โอ้
ป้ามาอาบน้ำลูกนอนบัดนี้เด้อเลย ป้าหอดเทือนนะพี่น้องเอ้ย อ่ะถอกป้นกันพร้อมห้ามเนี่ย
ถอกเขากระปุกเดียวกันน่ะแล้วเอาเขา
ไปตั้งไว้ตู้เย็นลูก
เอาเขาตู้เย็น
ตาคลิปก่อนจ้าพี่น้อง